ต่อไปเรียกว่าหนังที่ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครเรียกร้องไหมนะ จำได้ว่าภาคที่แล้ว Tron Legacy มาก็เจ๊งนะ แต่ดิสนีย์ครับ เหมือนก็ไม่รู้ทำอะไรก็ทำแล้วกัน ชื่อ Tom Ares แต่ว่ามาด้วยดาราที่หนักขึ้นเนาะมีจาเรตเลโตซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีความรังดารามากกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะว่ามอร์เบียก็เจ๊ง อีกคนนึงคือเกตาลี อันนี้ผมชอบส่วนตัวนะ จาก Past Lives ก็คือดังจาก Past Lives ปุ๊บก็ได้มีโอกาสเล่นหนังใหญ่ที่น่าจะได้ตังค์เยอะก็ดีใจกับคุณเกตาลีด้วยครับ แต่พุ่งตรงผมไม่รู้ว่าหนังมันจะ work หรือเปล่านะ ผมว่าไอเดียของ Tron มัน ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแล้วอะ อ่ะลองดูแล้วกันพยายามจะเปิดใจนะพยายามเปิดใจนะ
Of 120 miles per hour, last seen heading northbound.
Unit 12, acknowledging dispatch, already in pursuit.
อ๋อมาอยู่โลกความจริง โอ้
I'm looking for something.
คือรถมึงหาง่ายมากเลย
Something I do not understand.
รถมึงหาง่ายสุดๆเลย สีแดงขนาดเนี้ย อ๋อเปียร์ลีเล่นเป็นคนข้างนอก หนังมันดูแบบไม่น่าเกลียดจังวะ ไปถึง grading อะไม่สวยเลย อาจจะตั้งใจไม่สวยก็ได้นะ อ๋อเป็นแบบ อ๋อเป็น คล้ายๆกึ่งเอเลี่ยนบุกโลกเนี่ย
Ready? Because there's no going back.
อืม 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 บอกไม่ถูกอ่ะ คือความสนุกของ อันนี้สำหรับผมนะ ความสนุก <laughs> ของ Tron อ่ะ มันคือการอยู่ในโลกของ Tron อ่ะ โลกของ Tron มันน่าสนใจเรียนรู้โลกของ Tron ใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอมันเอา Tron ออกมาอยู่ในโลกของเรา ความสนุกคืออะไรอ่ะ ความสนุกคืออยู่ตรงไหนอ่ะ ใช่ไหม ความสนุกอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าพี่จับ Tron หมดแล้ว แล้วก็ความสนุกคืออะไรอะครับพี่ เพราะนั้นก็เลย ไม่รู้จะรู้สึกยังไงกับมันดีอะรู้สึกว่า ผมว่า มัน visual นะที่เห็นนะเวลาเนี้ยเอา Tron ออกมาจริงอะแต่ visual มันก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะหมายถึงว่าแบบวิธีการต่อสู้แค่ปล่อยแสงอันนั้นมันก็เดิมๆเฉยๆอะบินเครื่องบินบินมาก็เป็นหนังเราเคยเห็นหนังเอเลี่ยนบุกโลกมากี่รอบ visual มันก็เหมือนแบบนี้เลยอะมันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยเรารู้สึกว่าโอ้มันมอบ visual ที่ไม่เคยเห็น ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นว่ะ ถามคนดูแล้วกันครับรู้สึกยังไงชาวแชทรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากไหมการเอา Tron ออกมาข้างนอกหรือรู้สึกเหมือนผมว่าความน่าสนใจของ Tron คือโลกของ Tron ดิไม่ใช่โลกข้างนอก ลองคุยลองพูดคุยกันได้ครับอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นคิดยังไงกับประเด็นนี้นะ